อ่ะเมื่อกี้บอกว่าจะพูดเลยนะสวัสดีครับ
บอบอไม่เอาดีกว่าฮะ
<laughs> ทำไม
<laughs> เขินนะ
เออ
ครับผมบอบอนะโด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 แค่นี้พอฮะ
มันคืออะไรมันคืออะไร
มันคือเขาเรียกว่า signature ดีกว่า
อ่า
ในแต่ละเพลงจะต้องมีทุกคำนี้ทุกเพลงอ่ะ
อืมยังไงมันคิดขึ้นมาอะไรยังไง
ใช่ ก็มันเป็นการร้องชื่อผมเป็นทำนองแค่นั้นเองฮะก็คือชื่อบอนณดลก็บอบอนาโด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 ใช่
อ๋ออืม
ครับผม
ตอนที่เอาไปขายว่าแบบเอาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เขามี feedback กลับมาว่ายังไง
ผมทำเองเลย
เอาทำเองเลย
ใช่ผมแต่งเพลงเองแล้วก็ผมทำเองเพลงเองอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
ผมก็ใส่ชื่อเพลงเนี้ยใส่ทุกเพลงเลยที่ทำ
อืม
ใช่ฮะ
เออ
แล้วคือทำที่ทำเพลงต่อกับนีออนเนี่ยผมก็ใส่นี้เข้าไปเลยต้นอันเลยแบบร้องมาพยางค์แรกคือชื่อผมเลย
อ่า
ใช่ฮะ
แล้วพี่ที่นีออนเขาแบบไม่แบบแปลกใจหรืออะไรหรอเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะคือ มันดีตรงที่พี่เขาแบบปล่อยผมปล่อยทำอะไรก็ได้ฮะ
อืม อืม
ก็คือเหมือนแบบมี beat มาให้แล้วให้ผมไปแต่งเอง
อ่า
ผมก็ประเดิมชื่อเพลงผมก่อนเลยเอ้ยชื่อผมก่อนเลย
เออ
ครับผม
เออเป็น signature ที่ดี
ครับ
เออ <laughs> อ่าถามเรื่องเพลงตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเรื่องเพลงตอนนี้มีอะไรบ้าง
อ๋อก็ เพลงก็คือเพลงตองฮะตอนนี้ก็ล้านล้านวิวแล้วฮะตอนนี้ใช่ปล่อยมา
อืม
จำไม่ได้เหมือนกันวันไหนฮะ ครับผมแล้วก็จะก็มีปล่อยเพลงออกมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ทำกับเพื่อนอยู่ใช่ครับ
อืมเพลงเต๊าะมันคืออะไรอะไปเต๊าะเขาหรือยังไงครับ
อ่ะ คือเพลงตอนเนี่ย
ฮะ <laughs> เหมือนจะเล่ายาว
ประวัติเนี่ยคือแบบว่าผมเนี่ยโดนแอดมินเพจดีกว่าแอดมินเพจนีออนเตาะใช่ฮะแล้วผมก็เลยบอกว่า
ฮะ อ่า อืม
เหมือนเขาประมาณจีบผมแหละแล้วผมก็บอกว่าถ้าจะจีบผมเนี่ยให้ไปแต่งเพลงมาเขาก็เลยมาเป็นเพลงนี้ใช่ฮะ
อ๋อ อืม
ก็คือเนื้อเพลงมันก็จะบอกประมาณว่า จะ ถ้าเธอรับรักเนี่ยก็ให้ร้องเพลงนี้กลับมา แล้วเขาก็เลยแบบเหมือนแบบตอนนั้นก็คือ
อ่า
เอาแบบ beat มาให้ผมร้องอะไรเงี้ยก็คือถ้าผมรักเราก็ให้ผมร้องกลับไปอะไรประมาณนี้
อืม
ใช่มันก็ที่มาประมาณนี้ครับ
อืมชีวิตจริงมีคนมาเต๊าะเยอะไหมคะ
ก็มีบ้างครับก็มีบ้างก็มีบ้าง
มีบ้าง
<laughs> ครับผม
บ้าง
ก็มีบ้างฮะ
อืมแล้วรับมือเออ
อ่ะ
เขาเต๊าะเราหรือเราเต๊าะเขา
ก็
ต่างคนต่างเต๊าะ
ก็มีทั้งสองอย่างแล้ว <laughs> ไม่ใช่ ครับผม
เออเอาเป็นยังไงเพลงที่ทำออกมาแล้วแบบมันถูกใจคนอื่นอะในความรู้สึกของคนที่แบบทำเพลงเนาะเป็นไงบ้างครับ
อือฮึ อือฮึ ไม่ถึงอะไรยังไงนะฮะ
เราอะแบบเพลงที่เราทำออกมามันแบบเขาเรียกว่า ถูกใจคนอื่นๆที่ฟังอะไรเงี้ยในฐานะคนทำเพลงอะไรเงี้ยเป็นไงบ้าง
อืม ก็ รู้สึก ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าไงการประสบความสำเร็จก้าวหนึ่งนะฮะที่แบบว่าทำเพลงมาแล้วคนชอบเนี่ยใช่ครับก็พยายามจะทำให้แบบว่า
อืม
ให้ตรงท้ายคนไทยมากที่สุด
เออ
ใช่ครับเพราะว่าเพลงที่ผมชอบฟังมันไม่ค่อยเป็นสิ่งที่คนปกติเขาฟังกันเท่าไหร่หมายถึงว่าที่นี่นะใช่ครับ
ไม่ค่อยตรงเหรอ อ่า
ใช่ผมก็เลยแบบพยายามจะทำเพลงที่แบบป๊อปมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
อ้าวแล้วปกติ อะไรคะ
ผมฟังเรเกตอนครับมันเป็นเพลงเพลงลาติน
อ่า
เป็นช่วงแบบ เมกาใต้อะไรประมาณนี้ฮะใช่ครับ
อืม
Despacito
อ่า
คนอาจจะรู้จัก Despacito ก็คือ Despacito ก็คือเป็นเพลงเรเกตอนอย่างเพลงหนึ่งฮะใช่ครับ
อืมแล้วอย่างงี้พอมาทำเพลงที่มันต้องตอบโจทย์คนอื่นอย่างเงี้ยมันยากไหม เพราะว่ามันไม่ตอบโจทย์เราอะเนาะมันต้องตอบโจทย์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆ จริงๆมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะใช่ครับเพราะว่าเราคือผมก็ฟัง ก็พอรู้บ้างว่าคนไทยเขาชอบฟังประมาณไหนฮะ
อ่า
ใช่แต่ว่าส่วนในชีวิตประจำวันผมไม่ค่อยได้ฟังเพลงพวกนี้เท่าไหร่
อ่า อ่า
ใช่ครับก็คือไปฟังแนวอื่น
อืม
ใช่ครับ
อืมแต่งเพลงทำเพลงเอง
ใช่ฮะ
เป็นยังไงทำแบบมันมีจุดเริ่มต้นอะไรยังไง
จุดเริ่มต้นครับก็
ครั้งแรกอ่ะเล่ายาว
คือจุดเริ่มต้นเนี่ยคือเพลงไม่แล้วก่อนคือเพลงไม่แล้วเนี่ยคือผมเป็นเขาเรียกว่ารีมิกซ์ก็คือเอา beat ของคนอื่นแล้วก็มาใส่เนื้อเพลงตัวเองใช่ก็เลยเริ่มจากตรงนั้นเพราะว่าเพลงที่เอามาเนี่ยมันเป็นเพลงที่มันเป็นเพลงของนักร้องที่ผมชอบมากเป็นเพลงของนักร้องเรเกตอนที่ผมแบบ
อืม อืม
ชื่นชอบมากฮะ
อืมอืม
ใช่ครับผมก็เลยเอา beat เข้ามาแล้วก็เอามาใส่เนื้อตัวเองประมาณนี้ครับก็คืออยากทำเพลงแหละเพราะว่า เริ่มต้นในการทำรายการร้องเพลงเนี่ยคือผม cover ใช่ไหมแล้วพอ
อืม
cover เนี่ยมันเป็นเพลงของคนอื่น
อืม
พอแบบว่ามันก็โดนลิขสิทธิ์โดนนู่นโดนนี่ก็เลยทำเองเลยจบ
ทำเองเลย
สรุปเพลงแรกก็คือโดนเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าไปเอา beat เขามา <laughs> จริงๆผมรู้ว่ามันเป็นได้ทั้งสองอย่างนะจริงๆผมรู้ว่ามันไม่เห็นไม่ต้องเป็นต้องเลือกอะฮะใช่ครับเพราะผมก็อยากเป็นนักแสดงที่ร้องเพลงได้
อ๋อ อ่า
อ่าประมาณนะครับ
อืมแล้วเวลาแต่งเพลงอะแต่งจากอะไร
แล้วแต่ครับคือปกติที่แต่งเนี่ยไม่ค่อยมีเรื่องตัวเองเท่าไหร่
เอาเหรอ
คือผมจะแบบว่าจินตนาการโลกมา
โลก
ใช่ฮะ
ภาพรวม
ใช่ฮะแล้วก็แบบว่าสมมติว่าตัวละครนี้มันโดนอย่างนี้ตัวละครนี้มันโดนอย่างนี้มันจะแบบรู้สึกยังไงนะอะไรประมาณเนี้ยฮะ
อืม
ถ้านึกไม่ออกก็ไปแบบดูหนัง
อ่า
แล้วก็สมมติว่าแต่งเพลงให้ตัวละครตัวนี้อะไรประมาณเนี้ยฮะ
อืมแบบให้เราอินกับเขาแล้วเราก็จะแต่งออกมาได้
ใช่ ใช่ครับใช่แต่ว่าไม่ค่อยมีเรื่องตัวเองเท่าไหร่
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่
มี plan ไหม
มี plan ไหม
เพลงแบบว่าเอออกหักของเราเพลงรักเพลงแอบชอบของเราอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเพลงรักเนี่ยมันคงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ช่วงนี้ใช่ฮะ
โสดเหรอช่วงนี้
อ่าตั้งใจเรียนอยู่ฮะตอนนี้
แบบดารา
<laughs> จะจบแล้วฮะจะจบแล้วเดี๋ยวต้องสักหน่อย
อ๋อต้องสักหน่อย
ใช่ครับผม
อ่า
ปีสุดท้ายแล้วครับ ครับ
อ่ะแล้วถ้าได้แบบ featuring อะไรอย่างเงี้ยล่ะปกติ featuring บ่อยเพลงในเพลง
เกือบทุกเพลงอะ
เออได้มีใครอยาก featuring ด้วยอีกปะ
หมายถึงในไทยใช่ไหมฮะ
อ่าเอาได้แล้วแต่คุณเลย
ใครก็ได้เหรอโอ้ยผมก็ต้องอยาก
เออแล้ว เราฝันให้ไกล
feat กับนักร้องที่ผมชอบแบดบันนี่ฮะ ใช่เขาเป็นนักร้องแบบว่า ดังในทวีปนั้นเลยนะฮะแบบว่า ครับผม
คำถามสุดท้ายค่ะ เชิญค่ะ มีคำถามที่อยากฝาก
ห้องน้ำไปทางไหนครับ
อ๋อทางนู้นมึงมาทำไมตรงนี้นี่ห้องน้ำอยู่นู่น
ค่ะเอาเขาเรียกไงให้ปะอ่ะตอนนี้งานที่เหลือมีอะไรอีกบ้างครับตอนนี้มีที่กำลังทำอยู่ครับ
ตอนนี้นะครับก็มี
อืม
อย่างที่บอกเป็นรายการวินวอนกับบอนวินครับผมแล้วก็สองก็จะเป็นซีรีส์เต็ม
อ่ะ
อ่ะ ผมพูดได้แล้วโอเคผมแบบ อึดอัดมาตั้งนานแล้วคือผมอยากจะพูดหลายรอบแล้วแต่ว่ายังไม่รู้ปล่อยโอเคเอาอันนี้ปล่อยแล้วพูดได้แล้วก็คือซีรีส์เต็มครับผม
อึดอัดมานาน เออ อืม
แล้วก็มีทำเพลงมาเรื่อยๆครับช่วงนี้ใช่ครับ แล้วก็ feat กับใครก็ต้องเดี๋ยวดูก่อนฮะ
อ่าในค่ายหรือเปล่าใกล้ๆแถวนี้ไหม
ครับ อ่ะในค่ายเนี่ยสองคนต้องโดนอีกสองเพลง
อ่า
ต้องมีอีกสองคนที่จะโดนนะ
อืม
ครับผมแต่ว่านอกค่ายเดี๋ยวดูก่อนฮะ
อ่ะจะแสดงเป็นครั้งแรกนะกับซีรีส์แสดงครั้งแรกปะ
แสดงเป็นครั้งแรกใช่ฮะ
อ่า โอเคอ่ะฝากกับแฟนๆให้เอ็นดู
อ่ะ
อ่ะอ่ะวันละ
อ่ะ บอนซ์ ณดลครับผม ไม่รู้จะฝากอะไรเหมือนกันครับ ฝากไอจีบอนซ์ ณดลครับผมฝากผลงานที่พูดไปเมื่อกี้ครับตั้งแต่ต้นครับผม บอบอนโดโด ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะขอ insert แป๊บนึง วันนาโดนอะไรนะ